ส่วนเรื่องใหญ่ผมคิดว่าน่าจะเป็นใหญ่ที่สุดนะครับเมื่อวานนี้ หลายคนตื่นมาก็ตกอกตกใจกันผมพี่อั๋นยังตกใจเลยตอนเห็นแล้วแบบ
โอ้
คือมันมีความใจหายยังบอกไม่ถูกใจหายที่เห็น ความรุนแรงมันถูกยกระดับขึ้นไปถึงระดับนี้แล้วพี่อั๋น
อืม
ไม่รู้พี่รู้สึกว่ามันดูไม่ดีเอาซะเลยนะฮะแต่ในที่สุด พี่ก็รู้สึกว่ามันเป็นบวกต่อ โดนัลด์ทรัมป์มากและ
อืม
แต่มันไม่ได้เป็นบวกที่มีใครควรจะ ใช้เป็น
ควรจะต้องใช้เป็นเครื่องมือแบบนี้อะ
วิธีใช้เป็นวิธีแบบนี้อยู่ดีนะฮะแล้วก็ผมว่าก็น่ากลัวมากในขณะที่มีบางคนบอกว่าโดนัลด์ทรัมป์ทำเองหรือเปล่าผมว่าอันนี้ยิ่งใจร้ายใหญ่เลยอะนะครับก็คงทราบไปแล้วเพราะมันเป็นข่าวใหญ่มากก็คือการที่คุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยซึ่งกำลังหาเสียงอยู่กลางเวทีหาเสียงเลยนะครับที่เมืองบัตเลอร์ที่รัฐเพนซิลเวเนีย
เพนซิลเวเนีย
ถูกผู้ก่อการร้ายก่อเหตุคนหนึ่งนะครับยิงนะฮะก็ได้ยินเสียงขึ้นในระหว่างที่กำลังหาเสียงอยู่กำลังพูดใส่ไมโครโฟนอยู่เลยนะครับแล้วก็ได้ยินเสียงปืนเลยนะฮะแล้วคุณทรัมป์ไม่พี่อ่านไม่รู้ว่าพวกเราเห็นภาพกันไหมหรือหนิงเห็นภาพไหมที่เขาพูด
ค่ะ นี่ได้ดูคลิป
อยู่แล้วเขาก็แบบ
เขาลงไปนั่งเลยนะพี่อั๋น
ใช่แต่ตอนที่
เหมือนด้วยความ auto ของเขาอะ
แต่เขาบอกว่าตอนที่เขาได้ยินเสียงอ่ะเขารู้สึกแล้วว่าลูกปืนได้สัมผัสกับผิวหนังของเขา
ลูกปืนอะเฉี่ยวหูเขาไปและเรียบร้อย
ใช่เขา ก็เลยยกมือขึ้นจับหูแล้วโดยธรรมชาติคนหลบหลังโพเดียมก่อนอยู่แล้วล่ะเขาก็ลงนะฮะแต่สิ่งที่พี่อั๋นแปลกใจมากเลยอ่ะคือ
อืม
คนที่ คือถ้าดูภาพนะข้างหลังเขาอ่ะจะมีอัฒจันทร์อยู่แล้วมีคนพี่อั๋นคิดว่าต้องเป็นแบบ die hard fan นะเข้าใจไหมแฟนพันธุ์แท้ของ Republican หรือแฟนพันธุ์แท้ของโดนัลด์ทรัมป์อยู่เต็มสแตนเลยไม่มีใครหนีเลยแม้แต่หนึ่งคน
อืม ค่ะ จริงคือถ้าเป็นเรานะพี่อั๋นถูกป่ะถ้าเสียงปืนมันอย่างเงี้ยเราวิ่งกระเจิงหมดแล้วอะ
ใช่ไหม ถูกไม่มีบนอัฒจันทร์ข้างหลังคือถามว่าเขาตกใจไหมเขาดูตกใจกันแต่ทุกคนอยู่เฉยอ่ะทุกคนยังอยู่ที่อ่ะไม่มีใครไปไหนเลยอ่ะซึ่งเขาอยู่หลังโดนัลด์ทรัมป์นะในความคิดพี่อ่ะแปลว่าเขาเสี่ยงมากนะ
อ่าใช่เพราะมันเฉี่ยวหูไปอ่ะพี่อั๋น
แต่ไม่หนีอ่ะเขาเก๋ๆอยู่นะซึ่งก็ไม่รู้นะแต่เขาบอกว่าคือพี่เชื่อว่าผู้คนคงแตกตื่นอ่ะแต่แค่พี่อ่านแค่ตั้งข้อสังเกตเฉยๆว่าเฮ้ยทำไมบนอัฒจันทร์ไม่มีใครวิ่งเลยอ่ะ เป็นพี่พี่วิ่งโลกแตกแล้วหรือเป็นพี่พี่โดดพี่ต้องโดดแล้ว ฉันไม่อยู่เป็นเป้านิ่งแน่นอนแล้วยืนอยู่บนอัฒจันทร์เลียงให้เขาเลยอ่ะ
เออ แต่ว่าในคลิปอะเจ้าหน้าที่อารักขาเนี่ยหนิงว่าเขาก็เร็วเหมือนกันนะพอเกิดเรื่องปุ๊บนี่เขาก็ชาร์จเร็วภายในเวลาไม่กี่วินาทีที่จะแบบเหมือนเขาเรียกเข้าไปช่วยอะ
ครับ ใช่แล้วก็จำนวนเยอะมากที่เขาเรียกว่า Secret Service หรือว่าเจ้าหน้าที่อารักขานะฮะทุกคนเข้าไปรุมกอดแล้วก็แทบจะเรียกว่าเป็นเกราะมนุษย์ให้กับโดนัลด์ทรัมป์เลยซึ่งเป็นอาชีพที่ช่างเสียสละเนาะหนึ่งเนาะ
แต่ก็คงได้สตังค์เยอะนะไม่แต่มันต้องมีความรักและความศรัทธาในคนคนนั้นด้วยมาพี่ถ้าจะยอมเอาชีวิตตัวเองเข้าไปเสี่ยงแล้วไปตายแทนใครอ่ะ
มันแบบสุดๆเลยอ่ะ คือคนคนหนึ่งกำลังเป็นเป้าที่ถูกปืนจ่ออยู่แล้วคุณต้องเอาร่างของตัวคุณเองเข้าไปบังให้ด้วยอาชีพอะผมว่าโอ้โหตายแล้วโหดร้ายมากเลยอะตอนดูคือนั่งคิดอยู่หลายอย่างมากเลยนะฮะแต่ว่าก็ในที่สุดนะครับในงานที่เกิดขึ้นนะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส1คนนะฮะส่วนผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นผู้ชายอายุแค่20เท่านั้นเองนะครับก็ถูกยิงเสียชีวิตแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็เข้าไปดูในรายละเอียดว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้คือใครนะฮะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเป็นผู้ที่สนับสนุนพรรครีพับลิกันแต่ว่ามีประวัติในการโอนเงินบริจาคสนับสนุนให้กับเดโมแครต
ค่ะ
ก็ฟังดูงงๆเนาะตกลงก็เลยไม่รู้ว่าตกลงยังไงกันแน่นะครับแต่ว่าก็เบื้องต้นก็คือประมาณนี้ก่อนนะครับเท่าที่ทราบนะฮะก็น่าตกตกใจแต่ก็เนี่ยก็มีคนพูดว่าภาพหลังจากที่
เนาะ
พนักงานอารักขาเจ้าหน้าที่อารักขาเข้าไป ประกบโดนัลด์ทรัมป์แล้วและโดนัลด์ทรัมป์หันกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับมวลชนนะฮะแล้วก็ชูมือขึ้นว่าแบบเหมือนกับสู้อ่ะเขาไม่ยอมแพ้จังหวะนั้นพร้อมกับเลือดที่เปื้อนอยู่ที่แก้มจะกลายเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์และเขาเชื่อว่าภาพนี้ เป็นภาพที่จำลองได้เลยว่าโดนัลด์ทรัมป์จะชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้
แต่ชนะ
จากเหตุการณ์นี้ด้วยนะ
พี่เห็นไหมคะ
Green Morning Show.